มาดูตอนนี้นะครับ ครูจะพูดถึงในเรื่องของความหนาแน่นนะ ที่ครูพูดไปในต้นคลิปนะครับ ในคลิปตอนไหนไม่รู้นะ เขาบอกว่าความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่น มีค่าเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรนะครับ ปริมาตร ทีนี้จะให้ keyword ว่าความหนาแน่นคืออะไร ก็คือเอาทั้งมวลและปริมาตรมาคิด โดยขอขยายความครับ มวลหารด้วยปริมาตร เวลาเขาเขียนออกมาเขาจะเขียนในรูปของมวลต่อปริมาตร โดยที่ปริมาตรเนี่ยเขาจะเขียนด้านหลังว่าเป็นเลขหนึ่งเสมอ และมวลเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้ ดังนั้นคุณเลยจะให้ keyword ว่าความหนาแน่นคือกี่มวลก็ได้ต่อหนึ่งปริมาตร ความหนาแน่นก็คือกี่มวลก็ได้ต่อหนึ่งปริมาตร ต้องให้นิยามอะไรที่มันง่ายๆนะครับ ก็เลยให้ว่าความหนาแน่นคือกี่มวลก็ได้ต่อหนึ่งปริมาตร เช่น นายกนะครับ เขามีมวลเท่ากับ ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ร่างกายเขามีปริมาตรเท่ากับ ยี่สิบ ลูกบาศก์ ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร อ่ะ สมมุตินะ นายกเป็นตัวยังไงไม่รู้นะ อ่า ทีนี้เราบอกว่าต้องการต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรนะครับ เด็กๆก็ต้องเทียบให้ได้ว่า ห้าสิบ กิโลนะครับ ต่อ ยี่สิบ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เทียบเป็นอัตรยางมาเหมือนเดิมนะ เราก็เอา ห้าสิบ นะครับ ไปคูณด้วยเลขหนึ่งแล้วหารด้วย ยี่สิบ นั่นเอง ก็จะเป็น ห้าสิบ คูณ หนึ่ง หารด้วย ยี่สิบ นะครับ คำตอบก็จะเป็น สองจุดห้า ดังนั้นนายกนะครับ จะมีความหนาแน่นเท่ากับ ความหนาแน่นเท่ากับ สองจุดห้า กิโลกรัมต่อหนึ่งหน่วยปริมาตร ซึ่งหนึ่งหน่วยปริมาตรก็คือหนึ่งลูกบาศก์เมตร เวลาเขียนเขาจะเขียนย่อเหลือแค่นี้ลูก ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ อ่า อันนี้คือเขาจะเขียนในลักษณะแบบนี้ นี่คือการหาความหนาแน่นในเบื้องต้นนะครับ ความหนาแน่นในเบื้องต้น อ่ะ มาลองดูนายขอบ้าง อ่ะ นายกไปแล้วลองนายขอบ้าง นายขอนะครับ มีมวลเท่ากับ สองพัน สองพัน กรัมนะครับ มีปริมาตรเท่ากับ สี่พัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เขาถามว่านายขอเนี่ยจะมีความหนาแน่นเท่าไหร่ เขาถามว่านายขอจะมีความหนาแน่นเท่าไหร่ ความหนาแน่นของเราก็คือต้องต่อหนึ่งหน่วยลูกบาศก์นะครับ ต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรเท่านั้นนะ keyword ก็คือจะต้องเป็นต่อหนึ่งหน่วยปริมาตรนะครับ ความหนาแน่น ดังนั้นเด็กๆก็เทียบมาจากตารางเหมือนเดิมครับ เทียบไงเนาะ ก็กลายเป็น สองพัน คูณหนึ่ง แล้วหารด้วย สี่พัน นะครับ สองพัน คูณหนึ่ง หารด้วย สี่พัน ครับ คำตอบก็จะกลายมาเป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ ดังนั้นนายขอจะมีความมวลหนาแน่นเท่ากับ ศูนย์จุดห้า กรัม ต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร เวลาเขาเขียนเขาจะเขียนแค่ ซี เอ็ม เฉยๆนะครับ เขาเขียนแค่นี้ โอเค มาดูข้อที่สามครับ ข้อคอควายนะ เป็นควาย ผมจะขอลองดูที่มันยากขึ้น เขาบอกว่าไอ้ควายเนี่ย มีมวลเท่ากับ สองพัน กรัมนะ สองพัน กรัม มีปริมาตรเท่ากับ ห้า ลิตร เขาอยากจะรู้ว่า มีความหนาแน่นเป็นกี่กรัมต่อหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร โอ้ นะครับ เด็กๆจะสังเกตว่าเนี่ยมันไม่ใช่หน่วยเดียวกันนะครับ เด็กๆจะต้องตัดลิตรออกและแปลงเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรให้ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยเดียวกันให้ได้ถึงจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ครับ เด็กๆก็ต้องไปนิมิตความรู้ก่อน นิมิตความรู้ออกมา ตืดเอา ห้า ลิตรไปทดด้านนอก ห้า ลิตรนะครับ ห้า ลิตรคิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะ ในเมื่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ห้า ลิตรก็เอา ห้า คูณ หนึ่งพัน แล้วหารด้วย หนึ่ง ครับ คำตอบคือ ห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นครูขอย้ำอีกทีว่าถ้าหน่วยไม่เหมือนกันลูก หนูจะต้องทำให้หน่วยมันเหมือนกัน แล้วค่อยเอามาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็นการคูณโดยที่เอา สองพัน คูณด้วยเลข หนึ่ง นะครับ และหารด้วย ห้าพัน ก็กลายเป็น สองพัน นะครับ คูณด้วย หนึ่งพัน เอ้ย คูณด้วย หนึ่ง หารด้วย ห้าพัน นะครับ ศูนย์ตัดศูนย์ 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 แบบนี้ครับ คำตอบจะเหลืออยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ กรัมต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือเราจะเขียนว่า ศูนย์จุดสี่ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร แบบนี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะ ดังนั้นในความหนาแน่นนะครับ ครูจะขออธิบายวิธีการคำนวณในลักษณะแบบนี้ และขออธิบายเพิ่มเติมในตรงนี้ฮะ ครูจะอธิบายเพิ่มเติมความหนาแน่นของน้ำนะครับ น้ำนะครับจะมีความหนาแน่นเท่ากับ หนึ่ง กรัมต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรเลย นี่คือคุณสมบัติของน้ำนะครับ หรือ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ ต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะครับ นี่คือเกิดจากการเปลี่ยนหน่วยออกมา แต่ว่าครูจะให้เด็กๆจำไปก่อน ส่วนถ้าใครอยากลองเปลี่ยนเด็กๆลองเขียนดูเองนะครับ แล้วลองถ่ายรูปมาให้ครูดูว่า เอ้ย หนูเขียนถูกไหม หนูแปลงถูกไหมนะ เผื่อบางคนอยากแปลงเล่นๆนะครับ ทำผิดไม่ว่าแต่ลองทำไปก่อนนะลูก ทีนี้ครูอยากจะบอกว่าถ้าเราเอาวัตถุมีสามชนิดครับ วัตถุที่ลอยแบบนี้ ลอยปิ่ม แล้วก็ลอยเลยนะครับ ลอยเลย มานะครับ เด็กๆจะต้องจำนิยามให้ได้ว่าตัวนี้มีความหนาแน่น มากกว่าหนึ่งครับ ตอนนี้มีความหนาแน่นเท่ากับหนึ่งครับ ตอนนี้มีความหนาแน่นน้อยกว่าหนึ่งครับ จำให้ดีนะลูก มากกว่าหนึ่งจม น้อยกว่าหนึ่งลอย เท่ากับหนึ่งปริ่มปริ่มนะครับ มากกว่าหนึ่งจม น้อยกว่าหนึ่งลอย เท่ากับหนึ่งปริ่มปริ่มนะครับ ลอยปริ่มน้ำนี่เขาเรียกว่าลอยปริ่มน้ำนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ในเรื่องของความหนาแน่นครูขอสอนเบื้องต้นในลักษณะนี้ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปดูแบบทดลองในหนังสือเนาะ ว่าเขาจะทำการทดลองอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับความหนาแน่น ในมุมมองของคนเป็นครูเขาจะต้องสอนอะไรให้เด็กและเด็กต้องรู้เท่าไหร่ ในระดับของม หนึ่ง ทั่วประเทศนะครับ ดังนั้นสำหรับครูขอฝากความหนาแน่นไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันในตอนหน้าครับ บ๊ายบาย